สวัสดีครับ และวันนี้นะครับกลุ่มพวกเราก็จะพาไปชมคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์นะครับ และนี่คือบรรยากาศโดยรวมของคณะนะครับ และในระหว่างที่พวกเรากำลังเดินไปที่หอศิลป์พระพิฆเนศนะครับ พวกเราก็ได้เห็นกับภาพวาดที่แปะอยู่ตามฝาผนัง และนี่คือหอศิลป์พระพิฆเนศนะครับ และพวกเราจะพาเข้าไปชมทัศนศิลป์ทางด้านงานจิตรกรรมกันนะครับ
โอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่หอศิลป์พระพิฆเนศดูชื่อข้างบน
โอเคค่ะ
นี่ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเพื่อนๆเข้าไปหมดแล้ว
ก่อนอื่นต้องมาเท้าความความเป็นมาของงานจิตรกรรมก่อนนะครับ งานจิตรกรรมมีความเป็นมายาวนานตั้งแต่มนุษย์เริ่มรู้จักการใช้เส้นและสีในการบันทึกเรื่องราวบนผนังถ้ำจนพัฒนาเป็นงานศิลปะในศาสนสถาน และผลงานสร้างสรรค์ร่วมสมัยในปัจจุบันครับ และต่อมาเราจะมาพูดถึงประวัติศาสตร์ของจิตรกรรมกันนะครับ เริ่มสร้างกันมาตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์ และเผยแพร่ไปในทุกวัฒนธรรม และทุกที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ในโลกจนกระทั่งปัจจุบันนี้ครับ และงานจิตรกรรมสามารถแบ่งออกเป็นได้หลายประเภทนะครับ ขึ้นอยู่กับลักษณะของภาพ เช่น ภาพบุคคล ภาพวิวทิวทัศน์ ภาพเหมือน และยุคสมัยหรือแหล่งที่มา เช่น จิตรกรรมไทย จิตรกรรมบาโรก จิตรกรรมยุคอิมเพรสชันนิสต์ นอกจากนี้ยังสามารถแบ่งตามเทคนิค หรือวัสดุที่ใช้ เช่น จิตรกรรมสีน้ำ จิตรกรรมสีน้ำมัน จิตรกรรมฝาผนัง
งานจิตรกรรม คือศิลปะแขนงหนึ่งที่ใช้เส้น สี แสง เงา และองค์ประกอบต่าง ๆ ถ่ายทอดความงาม ความคิด และอารมณ์ลงบนพื้นราบ เช่น ฝาผนัง ผ้าใบ หรือวัสดุอื่น ๆ สมัยโบราณ จิตรกรรมถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ มนุษย์ได้วาดภาพสัตว์และวิถีชีวิตลงบนผนังถ้ำ เพื่อสื่อสารเล่าเรื่องหรือใช้ในพิธีกรรม สมัยอารยธรรมโบราณ อียิปต์ กรีก โรมัน ใช้จิตรกรรมประกอบศาสนา ความเชื่อ และการบันทึกเหตุการณ์สำคัญ สมัยกลาง งานจิตรกรรมยุโรปมักเกี่ยวข้องกับศาสนาคริสต์ ใช้ในโบสถ์วิหาร เน้นการสื่อความศักดิ์สิทธิ์ สมัยเรอเนสซองส์ ศิลปินให้ความสำคัญกับความสมจริง ใช้เทคนิคแสงเงาและมิติ เช่น เลโอนาร์โด ดา วินชี และมีเกลันเจโล สมัยใหม่และร่วมสมัย เกิดหลากหลายแนวทาง เช่น อิมเพรสชันนิสม์ เหนือจริง แอ็บสแตรกต์ ไปจนถึงดิจิตัลอาร์ต
ความเป็นมาของจิตรกรรมไทย สมัยก่อนสุโขทัย มีหลักฐานภาพเขียนสีบนผนังถ้ำ เช่น ถ้ำผีแมน จังหวัดแม่ฮ่องสอน สมัยสุโขทัยอยุธยา งานจิตรกรรมส่วนใหญ่ที่เกี่ยวกับพุทธศาสนา เช่น ภาพจิตรกรรมฝาผนังเรื่อง ชาดก สมัยรัตนโกสินทร์ จิตรกรรมฝาผนังในวัดมีความงดงาม เช่น วัดพระแก้ว ใช้สีสันสดใส รายละเอียดประณีต สมัยปัจจุบัน ศิลปินไทยเริ่มสร้างสรรค์งานผสมผสานระหว่างศิลปะแบบไทยกับแบบตะวันตก รวมถึงงานร่วมสมัยที่สะท้อนสังคม วัฒนธรรม และแนวคิดใหม่ ๆ
ภาพที่แสดงคืองานศิลปะที่สร้างขึ้นโดยการใช้ดินสอแรเงา เกิดเป็นรูปภาพสเก็ตช์ต่างๆ งานศิลปะที่ใช้ดินสอแรเงาให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่แฝงความลึกซึ้ง เห็นได้ถึงมิติ และยังสะท้อนเสน่ห์ของการสร้างสรรค์ที่เริ่มจากเส้นสายเล็กๆ
ภาพที่แสดงก็คือชุดผลงานศิลปะประเภทภาพวาด ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้เป็นเทคนิคการวาดแบบ Stippling นะคะ หรือ Pointillism ก็คือการสร้างภาพด้วยจุด ภาพเหล่านี้ก็จะแสดงให้เห็นถึงความหลากหลายของภาพ ที่ใช้เทคนิคการสร้างภาพด้วยจุดเป็นหลักนะคะ ภาพที่สร้างจากการใช้จุดเล็กๆมากมายจนกลายเป็นงานศิลปะชิ้นสมบูรณ์ก็ให้ความรู้สึก ทั้งละเอียดประณีตน่าทึ่งเมื่อมองใกล้ๆก็จะเห็นเพียงจุดเล็กๆนะคะ แต่เมื่อเรามองไกลๆเนี่ยจุดนั้นก็จะเป็น ภาพที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวา ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพยายาม ความสร้างสรรค์ และคุณค่าของสิ่งเล็กๆที่รวมกันนะคะจนกลายเป็นสิ่งใหญ่ๆ
การใช้โปสเตอร์และสีน้ำในการระบายจนทำให้เกิดเป็นผลงานศิลปะ ผลงานศิลปะที่สร้างด้วยการระบายสีโปสเตอร์และสีน้ำ แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างของอารมณ์ สีโปสเตอร์ให้ความรู้สึกสดใส คมชัด และทรงพลัง ในขณะที่สีน้ำให้ความอ่อนโยน โปร่งใส และเป็นธรรมชาติ การผสมผสานสีทั้งสองชนิดจึงทำให้ผลงานดูมีมิติ ทั้งแข็งแรงและอ่อนนุ่มในเวลาเดียวกัน
ผลงานที่เห็นทั้งหมดนี้จัดอยู่ในงานทัศนศิลป์แขนงจิตรกรรม ซึ่งแต่ละชิ้นแม้ใช้เทคนิคต่างกัน ทั้งดินสอแรงเงา การสร้างจุดภาพ หรือการระบายด้วยสีโปสเตอร์และสีน้ำ แต่ล้วนสะท้อนให้เห็นถึงความงดงามและความคิดสร้างสรรค์ที่ศิลปินต้องการถ่ายทอดออกมา ในฐานะผู้ชม การได้ดูการแสดงทำให้เราได้ฝึกสังเกตและตีความสิ่งต่างๆ รอบตัวมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยให้เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น และใช้เป็นแรงบันดาลใจในการเรียน การทำงาน นอกจากนี้ ยังทำให้เรารู้จักผ่อนคลายและจัดการอารมณ์ได้ดีขึ้น จึงสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้จริง